คลิปนี้มี spoil เนื้อหาของปูอสุรกายจากเรื่อง Bad Travelling ที่อยู่ในท้องทะเลปีศาจซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด เหมือนที่อยู่ๆ Ophtus ก็เปิดตัวแว่น ห้า รุ่นใหม่ตระกูล Exalted Stainless Steel Series แอดได้มาตัวนี้ชื่อว่ารุ่น Phantom ครับ รุ่นนี้ขึ้นรูปด้วยเทคนิค Laser Cut ทรี ดี ถอดประกอบได้ง่ายครับ โดยไม่ต้องใช้น็อตหรือเครื่องมือ ซึ่งแอดก็ไม่รู้ว่าเราจะถอดขาแว่นเล่นไปทำไมอะนะ แต่มันก็ทำให้โครงสร้างแว่นมันแข็งแรงครับ แม้จะใช้กันเป็น สิบ สิบ ปีตามอายุการใช้งานก็ไม่มีปัญหาขาแว่นหลวม ทนทานครับ บิดได้งอได้ตกไม่แตกทับไม่หัก เขวี้ยงใส่อะไรก็ไม่พัง ท่านผู้ชมสามารถทำแว่นสายตาและทำเลนส์ได้ทั้งสองแบบของ Ophtus สั่งซื้อวันนี้รับเลยครับ โปรโมชั่นเปิดตัวสำหรับทั้ง ห้า รุ่น มีส่วนลดพิเศษ สามร้อย บาท จากราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท หมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ และก็สามารถใช้โค้ด Fans Faction ได้ลดเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย บาทครับ แถมยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่ PlayStation ไฟว์ ด้วย ใครอยากได้นี่แอนนิกแนะนำให้ซื้อช่วงเปิดตัวไปเลยนะครับ คุ้มกว่าครับ เพราะถ้าเกิดรอนานเนี่ย ของอาจจะหมดได้ คราวนี้แหละครับ รอ waiting list กันยาวเลย ซีรีส์ Love Death Robot ที่ฉายใน Netflix เนี่ย ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ด้วย format ที่เป็นการเอาเรื่องสั้นหลายๆตอนมาทำเป็นแอนิเมชัน แต่ละตอนก็มีแนวที่แตกต่างกันไป ทั้งไซไฟ แฟนตาซีสยองขวัญ ปรัชญาล้ำลึก เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมคอนเซปต์เนื้อเรื่องครับ ที่นำเสนอในรูปแบบที่สั้นกระชับ โดยเฉพาะในซีซั่นสาม ที่มีหลายตอนที่คุณภาพมันสุดยอดมากๆ อย่างที่พูดถึงกันเยอะๆก็คือตอนคีบาโร กับเรื่องราวของนางไซเรนเลี่ยมทอง กับอัศวินหูหนวก แต่ที่แอนนิกชอบมากกว่าในฐานะคนรักหนัง monster ก็คือแง่ละครับ Bad Travelling ครับ จริงๆก็มีเรื่องอื่นที่ชอบนะ แต่เรื่องนี้คือชอบมากที่สุด ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็อาจจะดูเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อน แต่แอนนิกกับแอดโปเนี่ยสนใจการกำกับและองค์ประกอบของหนังเรื่องนี้สุดๆครับ โดยเฉพาะเจ้า Thanapod ปูยักษ์ที่ขึ้นมาบนเรือ ถ้าใครดู Bad Travelling แล้วมันให้ feel เหมือนกับเป็นหนังมากกว่าเป็นแอนิเมชันทั่วไปก็คือ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะมันเป็นโปรเจกต์ลูกรักของเดวิดฟินเชอร์ ซึ่งเกิดไอเดียที่จะนำเรื่องสั้น Bad Travelling ของ Neil Archer มาทำเป็นแอนิเมชันได้เป็นสิบ สิบปีแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีครับ จนกระทั่งได้มานั่งแท่นเป็น Executive Producer ให้กับ Love Death Robot ตลอด สาม ซีซั่น ตอนนี้เขาจึงได้มาจับมือกับทีมงานเก่าอย่าง Andrew Kevin Walker มือเขียนบทเจ้าเดิมครับที่เคยเขียนบทหนังฆาตกรสุดสยองในตำนานอย่าง Seven แล้วดัดแปลงบทเวอร์ชั่นดั้งเดิมของ Bad Travelling ที่ว่าด้วยเรื่องของปูยักษ์ตัวหนึ่งที่บุกขึ้นมาบนเรือล่าฉลาม นำไปสู่การตัดสินใจอันยากลำบากของลูกเรือที่ต่างก็ไม่ไว้ใจกัน และการทรยศหักหลังของคนที่ต่างก็รักตัวกลัวตาย ไม่มีใครอยากสละชีวิตของตัวเองเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มาก ดูจบแล้วก็ถึงกับร้องเยสเลยครับ มันลุ้นระทึกดีงามมากๆครับ ดีงามพระรามแปด ในแง่ของการหักเหลี่ยมเฉือนคมของตัวละคร แต่น่าเสียดายครับที่แอนิเมชันเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าปู Thanapod สักเท่าไหร่ คือจู่ๆมันก็โผล่มาครับ หลังจากหนังเริ่มมาได้แค่ไม่ถึงสิบวินาที ดูแล้วก็เกิดคำถามเยอะแยะเลยครับ ว่าปูนี่มันมาจากไหน ทำไมมันถึงรู้จักพูดภาษาคนได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้ามันโจมตีเรือที่อยู่กลางทะเลได้เนี่ย ทำไมมันถึงไม่ว่ายน้ำไปที่เกาะด้วยตัวเองอะ ด้วยความสงสัยครับ แอนนี่ก็เลยไปตามหาเรื่องสั้นดั้งเดิมมาอ่านเพื่อจะได้คำตอบ ซึ่งหาโคตรยากเลยครับ เพราะมันเก่ามากแล้วไอ้เรื่องสั้นเรื่องนี้ จนกระทั่งไปได้อีบุ๊กมาจาก Amazon พร้อมกับเรื่องสั้นอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อ Jable Shark ซึ่งเนื้อเรื่องเกิดในจักรวาลเดียวกันครับ พออ่านจบก็ถึงกับร้องอหอที่ไม่ได้แปลว่าโอ้โห เพราะเนื้อหาของเรื่องสั้นดั้งเดิมเนี่ยมันต่างจากแอนิเมชันเยอะเลยครับ ทั้งแรงจูงใจของทอรินที่ไม่ได้แคร์เรื่องของความยุติธรรมอะไรมาก จะแต่แก้แค้นอย่างเดียวแหละครับพี่แกเลือดเย็นแบบสุดๆ จนเหมือนฆาตกรโรคจิตมากกว่าแอนตี้ฮีโร่อย่างที่เราได้เห็นในหนัง ใครอยากสัมผัสความโหดนี้ให้ไปซื้ออีบุ๊กใน Amazon ได้เลยครับ เขาทำหนังสือรวมเรื่องสั้นที่ถูกนำมาดัดแปลงใน Love Death Robot ไว้หมดแล้ว ของ Bad Travelling นี่ภาษาอาจจะยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคำศัพท์เกี่ยวกับชาวเรือเยอะ แต่มันก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับวัฒนธรรมของลูกเรือล่าฉลาม และแน่นอนว่ารวมถึงเจ้าปู Thanapod และท้องทะเลแห่งอสุรกายผืนนี้ และในเปิดแฟ้มมอนสเตอร์ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของพวกมัน และความลับของเจ้า Thanapod ที่ Love Death Robot ไม่ได้เล่าถึงกันครับ intro มา เรื่องราวของ Bad Travelling เกิดขึ้นในทะเลของโลกต่างดาวที่อาจจะเป็นโลกมนุษย์ของเรานี่แหละครับ แต่ว่าอยู่ในมิติคู่ขนาน หรือไม่ก็เป็นโลกเอเลี่ยนไปเลย อันนี้ไม่แน่ใจครับ ทะเลผืนนี้เนี่ยเต็มไปด้วยอสุรกายนานาชนิด แต่สัตว์ที่มีมูลค่ามากที่สุดเนี่ยก็เห็นจะเป็นฉลามเจเบิลที่ถูกล่าโดยเรือล่าฉลาม ในซีรีส์เนี่ยตัวทอรินเล่าว่าเจ้าฉลามพวกนี้เนี่ยเนื้อทั้งมีกลิ่นเหม็น หนังก็หนาเกินกว่าที่จะเอาไปทำเสื้อผ้า นอกจากน้ำมันในตัวมันแล้วเนี่ยก็แทบไม่มีอะไรที่ใช้ประโยชน์ได้เลย แต่ในเรื่องสั้นเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ หนังของมันเนี่ยเอาไปใช้บ่มลามิเนตเพื่อใช้พันด้ามมีดและอุปกรณ์อื่นๆได้ ส่วนเนื้อก็ถูกใช้เอาไปหมักเกลือเป็นอาหาร กระดูกอ่อนเอาไปทำเป็นกาว ส่วนไขมันก็นั่นแหละครับ เอาไปทำน้ำมันเหมือนกับไขมันของวาฬ แต่การล่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เจเบิลเป็นฉลามขนาดยักษ์ที่ใหญ่และหนักพอที่จะทำให้เรือทั้งลำเอียงกระเทเล่ครับเวลายกมันขึ้นจากน้ำ ในท้องมันบรรจุปูขนาดใหญ่ได้เป็นร้อยตัว รวมถึงเปลือกหอยขนาดเท่าถังอันใหญ่ๆ ตัวขนาดนี้เนี่ยคว่ำเรือบดได้สบายครับ คนที่จะล่ามันก็ต้องใช้วิธีเดียวกับการล่าวาฬ โดยเอาเรือเล็กลงน้ำเพื่อไล่ล่าฉลาม และใช้ตะขอติดทุ่นลอยน้ำปักเข้าไปบนตัวมัน เพื่อทำให้มันดำน้ำหนีไม่ได้ จากนั้นก็จัดการฆ่าด้วยมีดเล่มใหญ่และฉมวกที่ทำจากกระดูก แต่ถึงจะฆ่าได้ยากลำบากขนาดนี้ ฉลามเจเบิลก็ถือว่าเป็น monster ที่รับมือได้ง่ายกว่าเจ้าธนาพอด อสุรกายตัวหลักของเรื่องที่มีหน้าตาเหมือนปูยักษ์เยอะครับ สัตว์ประเภทปูนี่น่ากลัวจะเป็น monster โปรดของนีลอาร์เชอร์เลยล่ะครับ เพราะตัวร้ายในนิยายและเรื่องสั้นหลายเรื่องที่เขาเขียนเนี่ยมักจะเป็นปู อย่างในนิยายไซไฟชื่อ Preder Moon ก็มีเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่ชื่อว่า Preder ซึ่งเป็นปูยักษ์มีสติปัญญาที่กินเนื้อเป็นอาหาร และชื่นชอบเนื้อมนุษย์ที่ผ่านการบ่มจนเน่ามาแล้วเป็นพิเศษครับ นอกจากนี้มันยังชอบจับมนุษย์มาเป็นทาสที่ไร้สมองโดยการเจาะสมองในกะโหลก แล้วก็ฝังเครื่องควบคุมเข้าไป ซึ่งลักษณะบางอย่างเนี่ยมันก็ไปคล้ายคลึงกับเจ้าธนาพอดใน Bad Travelling แหละครับ น่าจะ ก๊อปก๊อปกันมาแล้วเนาะ ก๊อปตัวเองไม่เป็นไร แต่เจ้าปูทะเลใน Bad Travelling เนี่ยดูจะป่าเถื่อนในการกินคนมากกว่าหน่อย ชื่อของมันเนี่ยถ้าคุณไป search หาข้อมูลใน Google ก็อาจจะไม่ค่อยเจอครับ อาจจะเจอแต่ทานอสหรือไม่ก็ทานาทอส เทพเจ้าแห่งความตายของกรีก ซึ่งก็อาจจะเป็นความตั้งใจในการตั้งชื่อของคนเขียนนะครับ เพราะทานาพอดมาจากคำว่าทานาแปลว่าความตาย บวกกับพอดที่แปลว่าขา รวมๆแล้วเนี่ยก็อาจจะแปลว่าขาแห่งความตาย หรือว่าความตายที่มีขา แค่ชื่อก็โหดแล้วใช่ไหมครับ ตัวมันเองเนี่ยโหดสมชื่อเลยล่ะครับ ธนาพอดมีขนาดใหญ่แตกต่างหลากหลายกันไปครับ เจ้าตัวที่เราเห็นในเรื่องเนี่ยมีขนาดยาว สาม เมตร ซึ่งถือว่าใหญ่โตเป็นพิเศษ แสดงว่าธนาพอดส่วนใหญ่ที่ลูกเรือเคยเจอเนี่ยมีขนาดเล็กกว่านั้นมาก แต่ถึงตัวจะใหญ่มันก็ว่องไวมากครับ จากขาทั้งสิบ ที่ส่งร่างขนาดใหญ่ถลายไปกับแผ่นกระดานของดาดฟ้าเรือ ที่ปลายขาเป็นเดือยแหลมที่สามารถเจาะผิวไม้ของเรือได้ และมันก็มักจะใช้ขานี้ปีนขึ้นกราบเรือของมนุษย์ ทำให้เกิดเสียงดังเหมือนมีคนเอาขวานมาจาม เสียงนี้ลูกเรือส่วนใหญ่น่าจะรู้จักดีครับ เพราะแค่ได้ยินก็ทำให้ทุกคนรู้แล้วว่าเป็นธนาพอด ก่อนจะพากันถอยกรูดไปที่กราบเรือคนละข้างกับเสียงที่ดังมา ปูยักษ์พวกนี้มีเปลือกแข็งหุ้มทั้งตัว แม้แต่หางที่แบนๆของมัน ใช่ครับ ไอ้ปูนี่มันมีหางนะครับ และหางของมันก็น่าจะคมมากครับ ฟาดทีลูกเรือกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ใครที่หลบไม่ทันเนี่ยก็มักจะต้องเข่าทรุดอยู่กับพื้น มือคอยประคองตับไตไส้พุงไม่ให้ทะลักออกมาจากแผล ที่เหมือนโดนดาบฟันแล้วกระจายไปทั่วดาดฟ้าเรือ ส่วนเปลือกลำตัวของมันนั้นมีลักษณะเหมือนกับหิน เวลาเคลื่อนที่ก็จะครูดไปกับพื้นจนเกิดเสียงดัง นอกจากจะมีหน้าตาเหมือนหินแล้วมันยังแข็งเหมือนหินเดะเลยครับ แข็งพอที่จะทำให้ฉมวกกับมีดหักงอได้ และป้องกันได้แม้แต่กระสุนปืน มีแต่ไฟเท่านั้นที่พอจะทำอันตรายมันได้ แต่ก็ต้องโดนเผาไปเวลานานๆล่ะครับ ถ้าจะมีใครไปยืนเผามันได้โดยไม่โดนมันบี้ตายซะก่อน โดยมวลร่างกายอันมหาศาลที่บดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่ว่าจะเป็นขอบเรือที่ทำจากไม้ เป็นโลหะ หรือว่าเป็นเลือดเนื้อของมนุษย์ แต่มันจะบี้มนุษย์ให้เสียของไปทำไมครับ ในเมื่อท้องของมันนั้นหิวอยู่ตลอดเวลา Thanapod จะกินเนื้อของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่มันจับได้ โดยเฉพาะมนุษย์ และมาเข้าถึงตัวอย่างรวดเร็วโดยที่อีกฝ่ายหนีไม่ทัน จากนั้นก็ใช้ก้ามทั้งสองข้างจับตัวเหยื่อเอาไว้ แล้วเสียบตะขอหนามที่ปลายก้ามเข้าใส่ลำตัวเหยื่อเหมือนเอาไม้เสียบแป้งทำขนมปัง บางคนโชคดีเนี่ยอาจจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้วยัดเข้าปากไปอย่างรวดเร็วครับ แต่บางคนก็ซวยหน่อยโดนกินอย่างช้าๆทั้งเป็น โดยปากที่คมเหมือนกับใบมีด กัดอะไรก็ขาดครับ เนียนกริบเหมือนกรรไกร เหยื่อจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดขณะที่โดนกินไปทีละชิ้น จนกระทั่งอวัยวะสำคัญหรือเส้นเลือดใหญ่ถูกทำลาย บางรายก็ถูกเจ้าปูใช้ก้ามประคองร่างเหมือนกับแม่อุ้มลูก ในขณะที่ปากของมันค่อยๆเคี้ยวหน้าเปื้อนเลือดของเหยื่อดังกรุ่มกร่วม นอกจากจะถึกทนแล้วเนี่ย Thanapod ยังมีสัญชาตญาณระวังภัยที่เป็นเลิศครับ ตาทั้งสองข้างของมันก็เหมือนกับตาปูทั่วไปที่ตั้งอยู่บนก้านยาวสองอัน เรืองแสงได้ในความมืด แถมแต่ละตาเนี่ยยังสามารถมองไปยังทิศทางที่แตกต่างกัน ทำให้มันสามารถทำสองอย่างได้พร้อมกัน อย่างการกินลูกเรือสักคนพร้อมกับสอดสายตามองเพื่อนของหมอนั่นที่อาจจะเข้ามาช่วย ด้านข้างของหัว Thanapod จะมีรูหลายรูที่เปิดปิดได้ น่าจะเอาไว้ใช้หายใจนะครับ หลังจากที่เจ้า Thanapod ในเรื่องกินลูกเรือบนดาดฟ้าเรือไปหลายคนแล้ว ลูกเรือคนอื่นก็หวังว่าเมื่อกินอิ่มแล้วมันจะลงจากเรือไป แต่ไม่เป็นอย่างนั้นครับ เจ้า Thanapod ไม่เพียงขึ้นเรือมาเพื่อหาอาหาร แต่ยังตั้งใจที่จะบังคับให้พวกมนุษย์นำมันไปส่งที่เกาะแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ มันจะเข้าควบคุมร่างของลูกเรือเพื่อใช้เป็นกระบอกเสียงแทนมัน ในซีรีส์เนี่ยเราไม่ได้เห็นนะครับว่ามันใช้วิธีไหน แต่ในเรื่องสั้นเนี่ยบอกไว้ว่ามันจะใช้หนวดยาวๆที่อยู่ตรงขาหน้าของมัน สอดเข้าไปในช่องท้องเหยื่อ แหย่ขึ้นไปจนถึงหน้าอก ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปถึงสมองหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเหยื่อยังไม่ตายก็ต้องตายตอนนี้แหละครับ จากนั้นดวงตาของเหยื่อก็จะกรอกกลับเข้าไปในหัว เลือดไหลทะลักออกมาจากปาก และคนที่ตายไปแล้วก็จะเงยหน้าขึ้นมาแล้วเปล่งเสียงออกมาตามที่เจ้า Thanapod สั่ง ในซีรีส์เนี่ยทอรินเป็นเพียงคนเดียวที่ได้ยินมันพูดครับในห้องใต้ท้องเรือ แต่ในเรื่องสั้นเนี่ยทุกคนได้ยินมันพูดกันทั้งลำเลยครับ และคำแรกๆที่มันพูดออกมาก็คือ ให้ข้าเข้าไปในห้องใต้ท้องเรือ และพอมีคนเดินไปเปิดประตูให้มันก็แบกร่างของหุ่นเชิดขึ้นบ่า แล้วกระโดดลงไปในใต้ท้องเรือ แถมยังใช้ขาหลังข้างเล็กๆข้างหนึ่ง เกี่ยวประตูกระแทกปิดตามหลังมาไปด้วย ในเรื่องสั้นเนี่ยเจ้าปูตัวนี้ไม่ใช่แค่พูดได้ครับ แต่ยังพูดจาชัดถ้อยชัดคำ แถมยังใช้ศัพท์แสงขั้นสูงมากกว่าลูกเรือส่วนใหญ่ซะอีก ถ้าถามว่ามันไปเรียนการพูดมาจากไหนเนี่ย มันก็ตอบว่าก่อนหน้านี้มันเคยขึ้นเรือมาหลายลำแล้วครับ ก็เลยน่าจะได้หัดใช้ศพเป็นโทรโข่งมาแล้วหลายครั้ง และได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆของมนุษย์มาพอสมควร เรื่องที่น่าสังเกตก็คือลักษณะของคนที่มันใช้เป็นหุ่นเชิดครับ หลายคนเนี่ยมักจะเป็นคนผิวดำ ซึ่งมีความสำคัญมากๆในจักรวาลของ Bad Travelling ในเรื่องสั้นทั้ง Bad Travelling และก็ Jable Shark บรรยายไว้ว่าบนเรือล่าฉลามเนี่ยจะมีลูกเรือคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นสัปเหร่อ เรียกว่า Barrel Man ซึ่งทำหน้าที่หั่นศพลูกเรือเป็นชิ้นๆ แล้วโยนกระดูกบางส่วนเข้าไปในถังที่มีหนอนอยู่เต็ม ให้หนอนมันกินเนื้อครับจนสะอาดเกลี้ยงก็จะเอากระดูกออกมาใช้ประดับเรือและทำเครื่องใช้ต่างๆ เดาว่าเพื่อเป็นการให้เกียรตินะครับแหม hardcore สุดๆไปเลย คนที่ทำหน้าที่นี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีผิวสีดำเท่านั้น เพราะตามความเชื่อของชาวเรือ มีเพียงคนที่เกิดมาพร้อมกับความมืดเท่านั้น ที่สามารถเตรียมผู้วายชนให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่ความมืดได้ นั่นแสดงว่าคนผิวดำในจักรวาลนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงแบบพิเศษบางอย่างกับความตายและเรื่องเหนือธรรมชาติครับ ดีไม่ดีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เจ้าปูมันเลือกเฉพาะคนผิวดำมาเป็นกระบอกเสียงให้มัน หรือไม่ผมก็อาจจะมโนไปเองครับ บางทีเจ้าธนาพอร์ตอาจจะเลือกหุ่นเชิดด้วยวิธีสุ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เจ้าธนพอร์ตมันบอกย้ำให้ทอรินนำมันไปที่เกาะเฟเดน โดยแลกกับการที่มันจะไม่กินลูกเรือจนหมด หรืออย่างน้อยก็ไม่กินทอรินคนเดียว เพราะยังไงซะเรือก็ต้องมีคนขับครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะลอยเคว้งคว้างจนกระทั่งอับปางลง และเจ้าปูก็จะไม่มีวันได้ขึ้นฝั่ง แม้ระหว่างเดินทางจะต้องมีการสังเวยลูกเรือบางส่วน หรือเกือบทั้งหมด เพื่อให้เป็นอาหารสำหรับมัน มันจะได้ไม่ขึ้นมาฆ่าลูกเรือจนหมดครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าทอรินเนี่ยยินดีฆ่าพวกลูกเรือเพื่อสะสางความแค้นที่ตัวเองถูกส่งไปให้ปูกินตอนเริ่มเรื่องอยู่แล้ว ส่วนสาเหตุที่ธนาพอร์ตต้องการไปที่เกาะก็คือไปวางไข่ครับ ไข่ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นลูกกลมๆเงาๆขนาดเท่าหัวคน ปกติธนาพอร์ตจะต้องวางไข่ไว้บนที่แห้ง อย่างห้องที่ใต้ท้องเรือ ซึ่งมีไข่เยอะแยะไปหมดท่ามกลางกองเลือดและซากศพมนุษย์ที่ถูกบดจนละเอียด เพื่อให้ลูกปูได้กินง่ายๆครับ เป็นซีรีแลกเลือดสำหรับปู ทำให้ห้องใต้ท้องเรือส่งกลิ่นเหม็นสาบเหมือนโรงฆ่าสัตว์ ดูถึงตอนนี้นี่ผมเชื่อว่าผู้ชมเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีคำถามขึ้นมาในใจหลายข้อครับ ข้อหนึ่ง ปูมันรู้จักเกาะไฟเดนได้ยังไง และข้อสองครับสำคัญกว่าข้อแรก ทำไมมันไม่ว่ายน้ำไปเองฟะ ข้อแรกเนี่ยอาจจะต้องเดาคำตอบกันเอาเองนะครับ ถ้าเอาแบบไซไฟหน่อยเนี่ยก็มันอาจจะได้รู้จากความทรงจำของหุ่นเชิดที่มันควบคุม แต่ถ้าจะเอาคำตอบแบบเป็นไปได้มากกว่า ผมเดาว่า ด้วยความที่มันขึ้นเรือมาหลายลำแล้วเนี่ย มันน่าจะรู้จักเกาะไฟเดนมาจากลูกเรือของเรือพวกนั้น แต่อาจจะไม่รู้ว่าตัวเกาะเนี่ยอยู่ที่ไหนแบบเป๊ะๆ เพราะปกติแล้วสัตว์ประเภทปูเนี่ยนอกจากจะว่ายน้ำห่วยแตกแล้ว ยังแยกแยะทิศทางได้แย่มาก และต่อให้รู้ทิศทางหรือว่ายน้ำเก่งก็ไปเองไม่ได้ครับ เพราะว่าเรื่องสั้นเนี่ยได้บรรยายไว้อย่างชัดเจนเลยว่าท้องทะเลนี้ไม่ได้มีแค่เจ้าธนพอร์ตเท่านั้น แต่ยังมีอสุรกายอื่นๆอีกมากมายที่พร้อมจะกินคนและอสุรกายด้วยกันเป็นขนม ทั้งในทะเลลึกซึ่งมีเจ้าฉลามเจโบ หรือแม้แต่รอบๆเกาะของมนุษย์ที่น่าจะรู้ตัวเองดีครับว่าอยู่ในนิยายสยองขวัญซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด จึงมักจะนำฉลามหลายสายพันธุ์และสัตว์กินเนื้อน้ำตื้นชนิดอื่นมาเลี้ยงไว้รอบๆเกาะ เพื่อป้องกันไม่ให้อสูรยักษ์จากใต้ทะเลมาป้วนเปี้ยนหรือแพร่พันธุ์อยู่แถวนั้น นั่นทำให้ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตทะเลลึกชนิดไหนที่ขึ้นฝั่งได้สำเร็จมาก่อนครับ จริงๆก็ไม่ต้องขึ้นฝั่งหรอกครับ ขนาดจะเอาชีวิตรอดในทะเลจากสัตว์ประหลาดด้วยกันเนี่ยยังลำบาก ปกติแล้วเจ้าธนาพอดจะต้องพาลูกเต้าไปอาศัยอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าซากัสซัม แพสาหร่ายเน่าเปื่อยกลุ่มใหญ่ที่มักจะเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตจากเบื้องลึก อสูรกายจากก้นมหาสมุทรที่ปกติจะไม่สามารถขึ้นมาบนผิวน้ำและไม่สามารถมาถึงตัวเรือได้ด้วยตัวเอง บรรดาเรือเดินสมุทรจะหลีกเลี่ยงเจ้าสาหร่ายนี้แบบหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ แต่เรือของพวกทอรินเนี่ยซวยครับ ได้ไปชนเข้ากับมันเพราะว่าทัศนวิสัยไม่ค่อยจะดี ในขณะที่ลูกเรือยืนดูเจ้าสาหร่ายด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด ทุกคนรู้ดีว่าการเข้าใกล้แพสาหร่ายสีเหลืองกลางทะเลเนี่ยมันหมายถึงอะไร ก็หมายถึงการจะได้กลายเป็นแท็กซี่ฟรีพร้อมบุฟเฟ่สำหรับทั้งครอบครัวไงล่ะ หลังจากทอรินนำลูกเรือมาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยให้กับมันได้ สามถึงสี่ ราย ทอรินก็สังเกตเห็นว่าตอนนี้ร่างกายของเจ้าธนาพอดนั้น ยาวขึ้นและอ้วนขึ้นครับ จนเนื้อมันปลิ้นออกมาให้เห็นที่รอยต่อของเปลือก ไข่บางส่วนที่วางไปเนี่ยทำให้มันรู้สึกอึดอัดน้อยลง และศพที่ให้ไปก็ช่วยบรรเทาความหิวจากการวางไข่ไปได้บ้าง แต่มันยังมีไข่อีกมากครับที่โตอยู่ในท้อง และมันก็รู้สึกหิวกระหายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทอรินรู้ว่าในทุกๆปีเนี่ยจะมีเรือล่าฉลามเจเบิลที่หายสาบสูญไปหลายลำ มีเสียงเล่าลือกันว่าเรือเหล่านี้ต้องพบเจอกับมรสุม หรือ Bad Travelling ครับตามชื่อเรื่อง และตอนนี้เขาก็รู้ซึ้งแล้วว่าหนึ่งในมรสุมที่ว่านั้นคืออะไร ถ้าเจ้าปูตัวนี้เคยขึ้นเรือมาแล้วหลายลำ ก็แสดงว่าลูกเรือลำอื่นๆเนี่ยน่าจะเคยผ่านประสบการณ์สยองขวัญนนี้มาแล้ว แต่ไม่มีใครรอดครับมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง และถ้าพวกนั้นไม่รอดเนี่ยก็แสดงว่ามีโอกาสที่เจ้าปูนรกนี่จะไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้ครับ นั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดเขาพามันไปที่เกาะไฟเดน นอกจากจะมีผู้บริสุทธิ์ตายมหาศาลแล้ว เผลอๆตัวทอรินเองก็อาจจะโดนฆ่าตายอยู่ดีครับ ทุกคนตายฟรีกันหมดแน่ พอคิดได้ดังนั้น เมื่อเรือเข้าใกล้เกาะ เขาจึงจุดไฟใส่น้ำมันฉลามที่หกท่วมพื้นเรือ แล้วลงเรือบดหนี ในขณะที่เจ้าธนาพอดมอดไหม้ไปกับเรือที่กำลังจมลง ซึ่งถ้ามันตายเลยก็ดีไปครับ แต่ทำไมบรรดาสัตว์น้ำรอบๆเกาะก็จะจัดการกับมันเอง นั่นคือเรื่องราวของเจ้าธนาพอดและทะเลแห่งอสุรกายจากเรื่องสั้น Bad Travelling และ Jable Shark ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วละครับว่าไม่ได้มีแต่เจ้าปูนรกนี่เท่านั้นที่จ้องจะกินมนุษย์เป็นอาหาร จริงๆไอ้ปูนี่อาจจะเป็นตัวที่น่ากลัวระดับกลางๆเท่านั้นครับ เพราะในทะเลยังมีฉลามอีกหลากหลายชนิดที่หน้าตาน่าเกลียดขึ้นเรื่อยๆ ตามความลึกของทะเล มีหมึกยักษ์ขนาดใหญ่กว่าคนหลายเท่า มีหนอนตัวแบนที่กลืนคนได้ทั้งตัว แต่ที่สยองที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหอยปีศาจที่เรียกว่าเฟชครับ มันคือสัตว์มีเปลือกไร้กระดูกสันหลังที่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ รวมถึงแปลงเป็นมนุษย์ได้อย่างแนบเนียน เสียแค่พูดไม่ได้เท่านั้นครับ วินาทีหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก แต่อีกวินาทีต่อมาใบหน้าของมันก็อาจจะบิดเบี้ยวกลายเป็นปลิงนรก ที่มีท่อแข็งใช้ทิ่มทะลวงเข้าไปในร่างเหยื่อ เหมือนสว่านนะครับ เพื่อสูบกินเลือดเนื้อ และถ้ามีโอกาสมันก็จะฝังไข่ลงไปในตัวเหยื่อ ผ่านแท่งแก้วแข็งที่เสียบทะลุหว่างขาเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง ก่อนจะทิ้งศพไว้และออกไปหาเหยื่อรายใหม่พร้อมกับรอยเมือกเป็นทาง และถึงแม้ลูกเรือที่ช่ำชองการใช้มีดเนี่ยจะสามารถหั่นเจ้าเฟดได้เป็นชิ้นๆอย่างไม่ยาก แต่ทันทีที่โยนไอชิ้นส่วนนี้ลงไปในน้ำนะครับ แต่ละชิ้นก็จะกลายร่างเป็นสัตว์ทะเลที่มีชีวิต ทั้งปูปลาเต่าทะเล หรือแม้แต่ฉลาม จึงบอกได้ยากครับว่าไอตัวนี้มันตายแล้วหรือยัง และถ้ามองในมุมกลับกันเนี่ย ก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถบอกได้เลยครับว่าสัตว์ทะเลที่เราเห็นเนี่ยเป็นกุ้งหอยปูปลาจริงๆ หรือว่าเป็นเจ้าเฟชปลอมตัวมากันแน่ เล่นเอาวิตกจริตกันไปเป็นแถบๆแน่ครับ แต่อย่างน้อยข้อมูลของเจ้าอสูรกายทะเลลึกพวกนี้เนี่ยก็ได้รับการบันทึกไว้ในตำรา Book of the Sea หนังสือสีดำที่กัปตันเรือล่าฉลามทุกลำมีไว้เป็นคู่มือ แต่ไม่รู้ว่ามันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ เพราะไอตัวที่อยู่ในหน้าหนังสือเนี่ยมันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ไอตัวเฟชเนี่ยอยู่แค่หน้ากลางๆของเล่มเองครับ จึงไม่แปลกที่กัปตันแต่ละคนเนี่ยจะไม่ค่อยได้หยิบมันมาอ่านเท่าไหร่ วันๆก็เอาแต่ดูดปุ้นครับเพื่อหลบหนีจากความสยองสุดหยั่งถึงของท้องทะเลแห่งนี้ ทำให้แอนนิกอดคิดไม่ได้นะครับว่าไออาชีพล่าฉลามเนี่ยมันจะต้องเงินดีมากแน่ๆ ถึงได้มีคนยอมเสี่ยงชีวิตในทะเลบ้าๆนี่ เป็นผมเจอแบบนี้แค่รอบเดียวก็ขอลาออกกลับมาปลูกกล้วยที่บ้านดีกว่าครับ